พอดีวันนี้จะมาทำสีชุดสีมอเตอร์ไซค์กันสักหน่อยนะครับทุกคนจากสีสเปรย์นะครับจากสีเก่าเป็นสีแดงซีดๆนะตอนนี้ก็คือเป็นสีน้ำเงินนะครับ โอเคครับก็สวัสดีครับอยู่ผมเอ็มสปีดอีกเช่นเคยนะครับก็ห่างหายไปนานจากวงการ YouTube นะครับพอดีวันนี้จะมาทำสีชุดสีมอเตอร์ไซค์กันสักหน่อยนะครับทุกคนจากสีสเปรย์นะครับแต่ว่าผมจะทำแค่ท่อนเดียวนะครับเป็นท่อนสีที่มันซีดตรงนี้นะครับ ก็สีที่เราใช้ก็เป็นสีของ Pylac 1000นะครับนี่นะครับทุกคนก็เป็นสีของ Pylac 1000นะครับของนิปปอนเพนท์นะครับทุกคนเราจะใช้ทำสี ส่วนที่มันซีดตรงนี้นะทุกคนดูเดี๋ยวผม insert ให้ดูนะว่ามันซีดยังไงบ้างนะตรงนี้นะมันเป็นสีแดงนะถ้าใครที่ใช้เวฟ110อยู่นะครับ ที่เป็นสีแดงตัวเก่านะมันจะชอบซีดแบบนี้แหละนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะไม่เปลี่ยนเป็นสีแดงเหมือนเดิมนะเราจะใช้เป็นสี Pylac 1000นิปปอนเพนท์ Pylac 1000นะครับเป็นสีสำหรับมอเตอร์ไซค์โดยเฉพาะนะครับพ่นง่ายนะครับแห้งไวภายใน10 นาทีนะครับสำหรับสีตัวนี้นะครับผมก็ใครๆก็พ่นได้นะเดี๋ยวผมจะมา แนะนำวิธีการพ่นให้ดูนะว่าเราจะพ่นชุดสีเนี่ยเราต้องทำยังไงบ้างนะครับ สีที่ใช้ก็มี3ตัวนะสี silver นะครับ silver ตอนนี้เป็นรองพื้นนะครับทุกคนรองพื้นเคลียร์ผิวเป็น silver 232นะครับทุกคน แล้วเลกเกอร์ก็ใช้เป็น230นะครับของ Pylac 1000นิปปอนเพนท์นะครับนี่230นะครับ ส่วนสีจริงนะครับก็ใช้เป็น H2 นะครับของ Pylac 1000นิปปอนเพนท์เหมือนกันนะครับ นี่เราจะมาเปลี่ยนชุดสีนะครับจากสีแดงซีดๆอย่างนี้นะครับทุกคนจากสีแดงซีดๆให้เป็นสีน้ำเงินบรอนซ์กันนะครับ ดูนะครับ นี่เดี๋ยวผม insert ให้ดูก่อนทำและหลังทำนะ แล้วเดี๋ยวผมจะเสริมตรงนี้มาด้วยนะตรงนี้ปกติจะเป็นสี เดี๋ยวจะ ใช้สีน้ำเงินด้วยนะครับทุกคนโอเคนะครับเดี๋ยวเราไป ดูวิธีการขัดกันก่อนนะครับ เราต้องเคลียร์พื้นผิวให้เสร็จเรียบร้อยก่อนพ่นนะครับทุกคน โอเคครับไป สีที่เราจะทำสีเราก็ถอดออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมีประมาณ2 4 6 ชิ้นนะครับทุกคน6ชิ้นนะครับผมเดี๋ยวเราจะทำเป็นสีน้ำเงิน นะครับสีน้ำเงินบนทั้งหมดเลยนะทั้ง6ชิ้นนี้นะ สีนี้นะครับก็เดี๋ยวเราใส่น้ำแฟบไปในน้ำนี้นะครับแล้วก็ใช้กระดาษทรายเบอร์800นะครับถูทำความสะอาดเคลียร์พื้นผิวให้สะอาดโอเคนี่นะครับเราก็ใช้กระดาษทรายเบอร์800นะครับทุกคนเราก็ขัด ทำความสะอาดชิ้นงานให้ผิวมันเรียบเนียนนะครับ แล้วก็ ไม่มีคราบน้ำมันนะครับเราใช้น้ำแฟบนะครับทุกคนน้ำแฟบแล้วก็ กระดาษทรายเบอร์800นะครับเคลียร์พื้นผิวนะครับก่อนที่เราจะพ่นนะครับถ้ามีคราบน้ำมันสีมันจะเกาะไม่ดีนะครับเรากัดเพื่อให้สีได้เกาะชิ้นงานได้นานๆแล้วก็เกาะชิ้นงานได้ดีนะครับ นะครับเราก็ขัดทุกชิ้นเลยนะที่เราเอามานะครับขัดทุกชิ้นที่ เป็นพื้นผิวนะขัดให้มัน ไม่ลื่นนะครับจากที่มันลื่นๆนะกัดเลกเกอร์ออกให้หมดเลยนะครับ กัดเลกเกอร์ออกให้หมดนะครับนี่จากปกติมันเป็นเงาๆอย่างนี้นะเรากัดให้มันด้านๆเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวสีมันจะติดดีกว่านะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาขัดให้หมดกันเลยนะครับเดี๋ยวขัดเสร็จ ไปตากแดดกันอีกนะครับ จากมันเงาๆแบบนี้เราถูให้มันด้านเลยนะถูให้มันสากๆมือนะครับเพื่อเวลาเราพ่นสีมันจะติดนะครับสีมันจะติดง่ายนะครับแล้วก็ติดดีด้วย นะครับผม แล้วเดี๋ยวเราก็มาใช้สี Pylac พันของนิปปอนเพนท์มาพ่นกันนะครับ เดี๋ยวก็ ถูกระดาษแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับทุกชิ้นนะโอเคนะครับนี่นะครับหลังจากที่เราขัดเสร็จแล้วนะครับทุกคนเราก็มาตากแดดทิ้งไว้นะ นี่ที่เงาไม่ใช่เป็นรอยน้ำนะครับนี่นะครับ ที่เราขัดเอาไว้นะเนี่ยมาตากแดดให้มันแห้งสนิทเลยนะครับ เนี่ยตากแดดเอาไว้นะครับ เนี่ยสีมันจะออกด้านๆอย่างนี้เลยนะพอเราขัดเสร็จนะครับขัดแบบ เรียบๆนะนี่ เดี๋ยวเราจะ มาพ่นสีนะครับสีน้ำเงินกันนะครับเดี๋ยวรอให้มันแห้งก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนที่พ่นสีน้ำเงินของ Pylac พันของนิปปอนเพนท์นะครับทุกคนโอเคครับ ไปโอเคครับ
นี่นะครับหลังจากที่เรา รอมันแห้งเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนแรกนะครับเดี๋ยวเรามาลงรองพื้นนะครับ232นะครับของซิลเวอร์นะครับเป็นสี Pylac พันของนิปปอนเพนท์นะครับทุกคน ก็เสียงจะแปลกๆนิดนึงเพราะว่าใส่แมสใส่อะไรอยู่นะเดี๋ยวเราจะมาพ่นชิ้นงานชิ้นแรกกันนะครับทุกคนงั้นเราก็เหยาสีให้มันเข้ากันก่อนนะ เดี๋ยวเรามาพ่นชิ้นงานชิ้นแรกกันนะครับแล้วก็เราพ่นบางๆนะครับทุกคนพ่นบางๆนะครับ ครั้งแรกเราบางๆก่อนนะเดี๋ยวเราลองสีก่อนครับ นี่ เราพ่นขอบบางๆก่อนนะเราไล่ไปบางๆนะครับ พ่นห่างประมาณ 20-30 เซนนะครับทุกคน 20-30 เซนติเมตรนะครับ ประมาณนี้ครับ เราพ่นขอบอย่างนี้ ไล่บางๆก่อนนะครับ นี่นะครับรอบแรกบางๆก่อนนะเดี๋ยวเรามาลง หนาๆอีกเที่ยวหนึ่งนะ รอบแรกไม่ต้องรีบนะครับบางๆไปก่อน
หลังจากที่เราพ่นรอบแรกเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวมาพ่นรองพื้นรอบสองกันอีกนะ นี่รอบแรกยังไม่เสร็จนะครับ ยังลงรองพื้นอีกประมาณรอบหนึ่งแล้วก็เดี๋ยว เรามาลงสีจริงกันนะครับรอบแรกเราลงรองพื้นบางๆไปนะเดี๋ยวรอบสองเนี่ยเรามาลงรองพื้นแบบเก็บรายละเอียดกันนะครับผม ประมาณนี้นะชิ้นงานประมาณนี้ครับเดี๋ยวรอบสองนะครับเราก็มาใช้สีรองพื้นเหมือนเดิมนะครับทุกคน ของ Pylac พันเหมือนเดิมนะครับทุกคน
สีรองพื้น ของนิปปอนเพนท์ไปเด็กพันนะครับเดี๋ยวเรามาเก็บชิ้นงาน เก็บรายละเอียดกันนะครับเก็บ รองพื้นเก็บรายละเอียดกันนะครับ ถ้าเดี๋ยว เรามาพ่นเก็บรายละเอียดกันเลยนะครับ นี่ ตรงขอบนะครับที่ยังติดสีแดงอยู่เราเก็บไว้หมดนะครับแต่ว่าเราพ่นห่างๆนะครับ อย่ารีบไม่ต้องรีบนะครับเดี๋ยวมันจะเยิ้มนะครับทุกคน นี่ เก็บรายละเอียดนะครับ เรื่อยๆนะครับ เราทำแบบนี้ทุกชิ้นเลยนะครับ นี่ เราลงไงมันเหลือสีแดงเลยนะ เราเก็บรายละเอียดให้หมดย้ายมันเหลือสีแดงลงเหลืออยู่นะครับ แต่เวลาเราพ่นสีจริงมันจะไม่สวย โอเคนะครับขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาพ่นสีจริงกันเลยนะครับทุกคนเป็นสีของ Pylac พันนิปปอนเพนท์นะครับเป็นสีรหัส H2 นะครับสีน้ำเงินบรอนซ์นะครับทุกคน รองพื้นบรอนซ์232ไปแล้วนะครับทุกคน เราพ่นรองพื้นไปแล้วนะเดี๋ยวเรามาพ่นสีจริงกันเลยนะครับทุกคนครับโอเคครับเดี๋ยวไปเริ่มพ่นกันเลยครับ นี่ครับเดี๋ยวเราพ่นสีจริงชิ้นแรกกันนะ รอบแรกบางๆไปก่อนนะครับทุกคนไม่ต้องรีบนะครับรอบแรกบางๆเราพ่นขอบไล่ขอบบางๆไปก่อนนะ บางๆไปก่อนนะครับรอบแรกเดี๋ยวเรามาซ้ำอีกทีนะ สีจริงน่าจะพ่นประมาณ3 รอบนะผมดูแล้วน่าจะพ่นประมาณ3 รอบถึงมันจะขึ้นนะในรอบแรกก็ประมาณนี้นะครับ รอบแรกอ่ะเราตากแดดให้แห้งเดี๋ยวมาซ้ำรอบ2กันนะครับ พ่นให้ดูอีกประมาณชิ้นหนึ่งนะครับ ในชิ้นนี้ เราขอบก่อนนะเราไล่ขอบก่อนนะครับ ไล่ขอบก่อนนะครับเริ่มแรก เราไล่ขอบก่อนนะ เอาขอบให้หมดก่อนเก็บขอบก่อนนะครับ ง่ายๆนะครับทำสีนะครับด้วยสีสเปรย์ นะครับสเปรย์กระป๋องของ นิปปอนเพนท์นะครับ Pylac พันนะครับ ทำด้วยตัวเองง่ายๆเลยนะครับ มีแค่สีกระป๋องก็สามารถทำ สีชุดสีได้แล้วนะครับ เดี๋ยวอะไรของนี้
โอเคนะครับทุกคนนี่นะครับชิ้นงานรอบสองนะครับเห็นไหมเห็นไหม พื้นผิวเรียบเนียนนะครับแห้งไวภายใน10 นาทีนะครับทุกคนนี่ผมพ่นรอบสองแล้วเมื่อกี้ผมรีบพ่นนะพอดีว่ามืดฝนมาแล้วนะครับ ทุกคนดู นะครับนี่เดี๋ยวรอรอบสองแห้งเดี๋ยวเก็บงานรอบสามอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวเรามาพ่นรอบที่3กันนะครับ ทุกคนครับเดี๋ยวเรามาพ่นรอบที่3กันนะครับ นี่ รอบสองพ่นเสร็จไปแล้วนะ เดี๋ยวเรามาพ่นรอบที่3กันครับ ก็เป็นสีน้ำเงินของ Pylac พันนะครับ ทุกคน Pylac พันของนิปปอนเพนท์ Pylac พันนะครับ สีก็รหัส H2 นะครับ สีน้ำเงินบรอนซ์นะครับ ทุกคน นะครับพ่นง่ายนะครับ แห้งไวภายใน10 นาทีนะครับ ทุกคน นี่เราเก็บงานแล้วนะรอบนี้นะ เก็บงานแล้วนะครับ นี่เราเก็บงานแล้วครับ เก็บงานสีให้มันเสมอกันแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับพ่นง่ายๆเลยนะครับ ทุกคน ใครๆก็พ่นได้นะ นี่ เดี๋ยวผมให้ดูนะพ่นเสร็จนะ นี่ครับ โอ้ พื้นผิวเรียบเนียนนะครับแห้งไวภายใน10 นาทีนะครับดู เดี๋ยวนี่นะครับรอบนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเรารอพ่นแลกเกอร์นะ เดี๋ยวพ่นเก็บงานให้ครบทุกชิ้นก่อนนะครับ พ่นห่างประมาณ 20-30 เซนนะครับ ปุ๊บเสร็จ นะฟิล์มผิวเนื้อผิวก็ประมาณนี้นะครับฟิล์มสีประมาณนี้นะครับ
ตอนนี้เราก็พ่นสีจริงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคน ดูนะครับ ตอนนี้เราก็พ่นสีจริงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวรอแห้งนะครับพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาพ่น แลกเกอร์กันนะครับก็สีที่ใช้ก็เป็น H2 ของ Pylac พันนะครับ นี่นะครับของ Pylac พัน จากนิปปอนเพนท์นะครับ นี่ก็ทำสีง่ายๆด้วยตัวเองได้แบบ ง่ายมากนะครับ ทุกคนง่ายมาก นี่ประมาณนี้นะโอเคครับเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนพ่นแลกเกอร์กันเลยนะครับ ทุกคนโอเคครับไปโอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวเราก็มาพ่นแลกเกอร์กันนะครับ ทุกคนก็แลกเกอร์ที่ใช้ก็เป็นของ Pylac พันจากนิปปอนเพนท์นะครับรหัส230นะครับเป็นแลกเกอร์นะครับเคลือบเงานะครับ ทุกคนก็เดี๋ยวเรามาเคลือบเงาชุดสีกันนะครับตอนนี้ผมก็ตากแดดทิ้งไว้นะทำความสะอาดชิ้นผิวอย่าให้ฝุ่นเกาะนะครับแล้วทีนี้เดี๋ยวเรามาพ่นแลกเกอร์ลงแลกเกอร์กันนะครับเขย่าขวดก่อนนะ นี่นะครับรอบแรกก็บางๆไปก่อนนะรอบแรกบางๆเหมือนเดิมนะครับรอบแรก เราไม่ต้องรีบนะครับ เราลงเรื่อยๆนะ โอเคนะครับตอนนี้เราก็พ่นรอบที่1เสร็จเรียบร้อยแล้วนะทั้ง6ชิ้นนะครับดูนี่ขนาดรอบแรกนะเงาเงาจำๆแบบนี้เลยนะครับ ก็พ่นง่ายแห้งไวนะครับภายใน10นาทีนะครับทุกคน พื้นผิวเรียบเนียนนะครับสำหรับเลกเกอร์ตัวนี้ นี่เดี๋ยวเรามาพ่นรอบ2กัน เลยนะครับ โอเคนะครับนี่เรามาซ้ำรอบ2กันนะครับทุกคนเราเก็บงานซึ่งตรงไหนยังไม่โดนเราก็ จัดไปนะครับถ้ามันยังไม่เงาเราก็มาซ้ำรอบ3ได้นะ แต่ว่าเลกเกอร์ของเขาเงานะครับ ฉ่ำๆอยู่แล้วนะ โอเคเราอย่าไปจี้เยอะนะพ่นห่างประมาณ 20-30 เซนนะครับเพราะว่าถ้าเราไปใกล้มากเดี๋ยวมันจะเยิ้มนะครับเดี๋ยวมันไม่สวยนะครับผม โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็พ่นเลกเกอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เสร็จขั้นตอนทั้งหมดนะครับในการทำสีเดี๋ยวรอมันแห้งนะเลกเกอร์ทั้งหมดผมลงไป2รอบเองนะครับทุกคน นี่นะครับเงาเงาจำๆแบบนี้เลยนะ ดู นี่พื้นผิวเรียบเนียนนะครับ แห้งไวภายใน10นาทีนะครับทุกคน เงาเงาจำๆแบบนี้เลยนะนี่ นะครับนี่ก็เป็นสีน้ำเงินนะครับ H2 นะครับของไพเล็กพันจากนิปปอนเพนนะครับทุกคนพ่นง่ายแห้งไวภายใน10นาทีนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะรอมันแห้งแล้วเดี๋ยวเราไปประกอบที่ชุดสีกันนะครับเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบนะครับว่า สีเดิมกับสีนี้ พ่นเสร็จแล้วคือมันจะสวยขนาดไหนนะครับโอเคครับโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่ประกอบเสร็จนะครับเดี๋ยวเราให้มันแห้งสักนิดนึงก่อนนะครับ โอเคนะครับก็ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการทำสี ชุดสีมอเตอร์ไซค์นะครับก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าฟิล์มสีเรียบเนียนนะครับสีชัดมากนะครับทุกคนดู นะครับจากสีเก่าเป็นสีแดงซีดๆนะตอนนี้ก็คือเป็นสีน้ำเงินนะครับ H2 ของไพเล็กพันนะครับทุกคนเดี๋ยวผมอินเสิร์ตให้ดูรอบๆคันนะครับ ก่อนที่จะมาเป็นสีพ่นมอเตอร์ไซค์นะครับเขาก็เป็นสีพ่นรถยนต์มาอย่างยาวนานนะครับแล้วก็พัฒนามาเป็นสีของไพเล็กพันนะครับผมเลยมั่นใจในคุณภาพสีนะครับและสีตัวนี้ป้องกันสนิมได้อย่างดีด้วยนะครับสามารถไปหาซื้อนะครับร้านโมเดิร์นเทรดชั้นนำนะครับหรือว่าตัวแทนจำหน่ายได้เลยนะครับสำหรับสีไพเล็กพันนะครับทุกคนโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยว คลิปหน้าจะมาทำอะไรก็ฝากติดตามไว้นะครับก็ ฝากสีไพเล็กพันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ